ครับ สวัสดีครับผมจากช่อง อ่าเหยี่ยวเวหา Channel นะครับ ผมแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมทูลเหยี่ยวเวหา Channel นะครับผม วันนี้ผมจะ มา รีวิวนาฬิกาแบรนด์ G-Shock แบรนด์หนึ่ง ที่ผม ชื่นชอบแล้ว ผมก็เป็นพนักงานอยู่ใน G-Shock ด้วยเนาะ อ่า มามารีวิวคอลเลกชันใหม่ ถามว่าใหม่ไหมก็ไม่ถึงกับใหม่มากนะครับผม คอลเลกชันนี้ชื่อว่า Collection Virtual Rainbow Collection ครับ Virtual Rainbow Collection ก็จะมีทั้งหมด สี่ รุ่น รุ่นที่ผมจะแนะนำมีทั้งหมด สี่ รุ่นตอนนี้ที่ที่ผมมารีวิวคือครบหมดทั้ง สี่ รุ่นนะครับ รุ่นแรกเลยครับ รุ่นแรกจะชื่อว่า อ่า ดี ดับเบิลยู หกพันเก้า อาร์ จี บี หนึ่ง เอ ดี อาร์ รุ่นนี้มี หน้าปัด ที่เป็นดิจิตอล ลวดลายสีสันสดใสคล้ายสีรุ้ง รุ่นที่สองชื่อว่ารุ่น อ่า จี เอ สองพันหนึ่ง อาร์ จี บี หนึ่ง เอ ดี อาร์ รุ่นนี้ก็สามารถใส่ได้ ทั้งผู้ชายและผู้หญิง สำหรับผู้ชายที่ข้อมือไม่ใหญ่ก็สามารถใส่ได้ ใส่และสวยรุ่นนี้ รุ่นที่สามครับ รุ่นที่สามจะเป็นรุ่น อ่า จี เอ หนึ่งร้อย อาร์ จี บี หนึ่ง เอ ดี อาร์ ส่วนรุ่นสุดท้าย จะเป็นรุ่น จี เอ เจ็ดร้อย อาร์ จี บี หนึ่ง เอ ดี อาร์ ทั้งสี่รุ่นนี้ ทั้งสี่รุ่นนี้มีความเป็นมายังไงถึงได้ออกคอลเลกชันนี้เดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับ คือสัมผัสประสบการณ์ ของโลกเสมือนจริง ผ่านนาฬิกา คอลเลกชันสีสัน ที่เหล่าโปรแกรมเมอร์คุ้นเคย และต้องการจับจอง ด้วยตัวเรือนเรซินสีดำเงา ผสมผสานหน้าปัดที่เป็นสีรุ้ง มันจะเป็นสีรุ้งจริงๆครับ คือรุ้งก็คือรุ้งจริงๆอะครับผม ที่น่าหลงไหลโดดเด่นเปล่งประกายแม้อยู่ในที่มืด นาฬิกาที่ได้ทั้งความแข็งแกร่ง สี่เรือนนี้มีความแข็งแกร่งเป็นเอกลักษณ์อยู่ในตัวของ G-Shock เลยโดยเฉพาะ และแฟชั่นอย่างแท้จริง มาดูกันวัสดุ วัสดุตัวกรอบและตัวเรือนนะครับ จะเป็นเรซินทั้งหมดเลย สีดำเงา แสดงออกถึงแฟชั่นยุคใหม่ สมัยใหม่ ทำความสะอาดง่ายครับ ส่วนหน้าปัดตกแต่งกาด้วยการทับซ้อน ของไอระเหย เพื่อให้เกิดสีรุ้งด้วยเทคนิคพิเศษโดดเด่นที่น่าหลงไหล มองเห็นชัดเจนในที่มืด ทั้งสามรุ่นนี้จะมาพร้อมกับความสว่างแบบสามรุ่นนี้ ก็จะมี จี เอ เจ็ดร้อย จี เอ หนึ่งร้อย และ จี เอ สองพันหนึ่ง มาด้วยความโดดเด่นความสว่างแบบ แอล อี ดี Light นะครับ ส่วนตัว ดี ดับเบิลยู ก็จะเป็นระบบความสว่างแบบ จี แอล Light คือจะมองเห็นเฉพาะหน้าจอที่เป็นตัวเลขทำให้การดูเวลาไม่พลาดแม้จะเป็นแสงน้อยก็ช่างเวลาเราเปิด เปิดในที่มืดค่อนข้างจะเห็นในตัวเลขชัดเจนเลยรุ่นนี้อ่าต้านลานอ่าฟังก์ชันก็จะมีเรื่องของการต้านแรงสั่นสะเทือนของตัวเครื่องกันกระแทก กันน้ำได้สองร้อยเมตร กรอบและตัวเรือนจะเป็นเรซินทั้งคู่เลยทั้งหมดเลย ส่วนฟังก์ชันด้านในมีอะไรมั่งเราก็ไปดูกันครับ ว่ามีอะไรบ้างก็คืออย่างตัวเริ่มต้นเลยก็เป็น จี เอ สองพันหนึ่ง แล้วกันเนาะสามรุ่นนี้ฟังก์ชันจะคล้ายๆกันทั้งหมดเลย สามารถสามารถใช้งานเป็น World Time สามรุ่นนี้นะครับ เลือกใช้งานได้ทั้งเมืองหลักและเมืองรอง ยี่สิบเก้า โซนเมือง ยี่สิบเก้า โซนเมือง สี่ อ่า ยี่สิบเก้า โซน สี่สิบแปด เมือง ทั่วโลกที่เราสามารถเลือกเวลาเซตเวลาได้ หน้าปัดก็จะมีตั้งแต่ถ้าวัดจากด้านในก็จะมีตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มิล ถ้าวัดด้านในนะครับ ขอบด้านในเนาะ สามสิบเอ็ด มิล ถ้าขอบด้านนอกก็จะมีตั้งแต่วัดจากขอบด้านนอกก็ตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด มิลถึง ห้าสิบห้า มิล แบตเตอรี่อายุการใช้งานได้ยาวนานเท่าไหร่แต่ละเรือนก็ขึ้นอยู่ที่การใช้งานของเรานับจากวันผลิตก็จะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ดปี ห้าถึงเจ็ดปีประมาณนั้นครับนับจากวันที่ผลิตนะครับไม่ใช่นับจากวันที่เราซื้อจาก ที่ร้านไปนะครับ แต่ทางบริษัท ก็ได้มีการประกันให้นะครับอของเราจะเป็นของ ซี เอ็ม จี โดยตรง ก็คือประกันทั้งตัวเครื่องด้านในทั้งหมดเลย ให้หนึ่งปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเรามีประกันให้ ถ้าท่านมาซื้อหน้าร้านเนาะส่วนลด รายการโปรโมชั่นอะไรก็จะอยู่ที่ อ่า อยู่ที่หน้าร้านก็แล้วแต่แต่ละเดือนว่าจะมีโปรโมชั่นอะไร อ่าไปถึงไหนล่ะ สามเรือนนี้ได้อธิบายฟังก์ชันไปแล้วส่วนตัวดิจิตอลนะครับ ดิจิตอล ดี ดับเบิลยู หกพันเก้า ก็ ฟังก์ชันก็คล้ายๆคลึงกันต่างกันที่ว่าเรือนนี้จะใช้งานเป็นอ่า home time จะไม่สามารถใช้เป็น world time ได้เนาะ ก็จะตั้งปลุกได้สี่ครั้งเช่นกันตั้งให้ดังทุกชั่วโมงได้ จับเวลาเดินหน้าถอยหลังเป็น chronograph ได้ ต้านแรงสั่นสะเทือนของตัวเครื่องได้กันน้ำได้สองร้อยเมตรเช่นกัน เวลาเราใส่มันจะดูสะดุดตามากครับนึกถึงอารมณ์ตอนที่เราใส่ G-Shock นึกถึงภาพในอดีตคือ G-Shock จะเป็น สีสันหลากหลายมีความแตกต่างเป็นเอกลักษณ์ของเขาโดยเฉพาะเนาะ ถ้าท่านต้องการหาสินค้าเรือนไหน ไว้ใส่ช่วงปีใหม่หรือว่าหลังหลังปีใหม่ไปอย่างเงี้ยหาต้องการหานาฬิกาสักเรือนนึกถึง G-Shock หรือว่าท่านต้องการให้ผมรีวิวสินค้ารุ่นไหนเรือนไหน อะไรยังไงแนะนำมาได้นะครับผมยินดีที่จะรีวิวให้ท่านลูกค้าท่านผู้ชมได้รับชม ก่อนจะจบกันนะครับผมฝากรบกวนติดตามช่องของอาทูล เหี่ยวเวหา รีวิวไปเรื่อย ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจในการรีวิวสินค้า ตัวใหม่ๆหรือว่ารีวิวสินค้าที่ท่านอยากรู้ และแนะนำการใช้งานแต่ละเรือนแต่ละเรือนให้ท่านได้รับชม กันนะครับ วันนี้ขออนุญาตขอตัว จบแค่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ